สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ TOYOTA VIOS 1.5E ปี สองพันหก ครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เราขายเงินสดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มี AIRBag ABS ครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว เบาะหนังแท้ครับ สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่เขตประเวศ กทมครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า